ตายโอเคก็สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงรีวิวไอเทม Team Fortress เหมือนเดิมนะ ซึ่งเราห่างหายกันไปนานว่า ไอเรื่องรีวิวอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ก็วันนี้ของ
เดี๋ยวบอกการเปลี่ยนแปลงของช่องกัน
รีวิว คุณว่ามาเลยครับ
มึงบอกไปดิมึงก็รู้แล้วดิไอ
ก็ช่องเราก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะ ทั้งเรื่อง อะไรอะหน้าปกรูป แล้วก็ มีการให้ network ช่องไว้ด้านล่างของโปรไฟล์ช่องเราก็ คลิปก็เราก็ทำคลิปขอบคุณไปแล้วนะ แต่เราก็ไม่ค่อยได้อัพเลยนะ เพราะว่าไอ้นี่
ใช่
เราติดไอ้เรื่องไม่คือทุกคนจะไม่เชื่อก็ได้นะ เพราะว่าพวกเราติดไอ้นี่กันอยู่ คือ
ไม่เรื่องที่โรงเรียนแล้วโอ้ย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 เรื่องเราเรียกว่างานที่โรงเรียนอะไรเงี้ย
ใช่
บ้าน
งานโรงเรียนไม่เชื่อ
บ้าน
ไม่เป็นไร แต่เพราะว่ามันเรื่องนี้แหละ ก็คือเรา อดอัพคลิปมานานนะ ก็ ตอนนี้ก็มีเวลาแล้วนะครับ โอเค เป็นช่วงเวลารีวิวของเหมือนเดิม วันนี้
ก็
รีวิว
ทุกคลิปนี้ถ้าเกิดพวกเราหลุดคำหยาบอะไรไปก็เซ็นเซอร์ทุกคลิป
ถ้าผมลืมก็นะทนฟังไปนะครับ โอเค
ใช่เพราะว่าในช่องนี้คนโลกสวยเยอะนะ
นะ โอเค
โอเควันนี้เราจะมารีวิว Phlogistinator นะกูอ่านได้แล้ว
น่า หลังจากไปค้น translate มาเมื่อกี้ <laughs> อ่านได้สักที
แม่งเอ้ยกูฟังอยู่ตั้ง 3-4 รอบ
นะ ก็เป็นปืนไฟไพโลนะ ชนิดหนึ่งที่ไม่สามารถเป่าได้นะ
นะ
ก็เอาไว้เผาอย่างเดียวนะครับ
ไว้เผาอย่างเดียวอย่างผมไปเผาตูดไอ้เนี่ย
เป่าไม่ได้ โอ้ย <laughs> ก็ damage ของไอ้ปืนนี้ก็รุนแรงนะ
ไอ้ปืนนี้จะน้อยมากเอ้ยรุนแรงกว่ากูไม่ได้เล่นนาน
รุนแรงอะนะ หายไปนานมากนะ อาจจะลืมเอฟเฟกต์ไปหมดแล้วก็ได้นะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ
ก็ปืนนี้นะถ้าเกิด เราเผาฝั่งตรงข้ามเนี่ยแล้วหลอดไอ้นี่มันเต็มนะสามารถกด คลิกขวาหรือกดตัว G เพื่อเล่นท่าทำให้ปืนเนี้ย
ติดครินะ
มีแบบ ติด critical แบบ full critical damage เลยนะ แล้วเราสามารถไปเผาอะไรได้ตามสบายเลยอ่ะลองดู
จะอยู่ ใช่เพราะแล้วก็ไอ้คริเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณชั่วคราวนะ แล้วก็จะหมด ยังไม่เต็ม
ประมาณ5วิ
ใกล้ละใกล้ละ แม่ง <laughs> กูก็งงอะไร นะ ก็รอ มาพูดเรื่องเซตกันก่อนก็ ไอ้นี่ก็เหมือน ไอ้ที่เราเคยรีวิวไปนะ
โอ้ยข้างหลัง
ไอ้ third degree นะ ถ้าใครจำได้ก็ลองเปิดกลับไปดูนะ
มันไม่ได้อ่านว่า
อยู่
Growth Man นะมันอ่านว่า Groot Groot Board Groot Board Groot Board Moon Man Pack
นะ ใช่ เป็นในเซตไพโลอวกาศนะ ไอ้ที่เราเคยรีวิวกันไปนะ ก็ไอ้ปืนนี้ก็เช่นกันนะ
ใช่
อยู่ในเซตนั้นด้วยนะครับ แต่เราไม่ได้รีวิว
ใช่
นะ
ใช่
โอเค อ่ะ มาต่อกันเลย จากเมื่อกี้ที่เราเผานะ หลอดเพิ่ม
โอ้ย โอ้ย
damage ก็จะอยู่ประมาณ 5 6 7 นะ
โอ้ย
จะเต็มแล้ว
โอ้ยโอ้ย
อ่ะเต็มแล้ว
โอ้ย
เต็มแล้ว
โอ้ย
จะเป็นอย่างนี้นะ
โอ้ย
จะมีเอฟเฟกต์ สายฟ้าขึ้นตรงหัวปืนนะ ตรงหัวไฟเรา นะครับ อ่ะ แล้วพอเรากดเล่นท่า
ก็
นะ ชึบ
โอ้ยโอ้ย what the fuck
จะติด critical นะ นี่ จะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็อยู่ได้ชั่วคราว
ใช่
แล้วก็หมดไป นะครับ
นะฮะ โอ้ยได้กล้องเลย เดี๋ยวเราจะมาลอง Heavy กัน
อ่ะ ก็ไอ คุณสมบัติของไอ้ปืนนี้ก็มีอีกอย่างนะ คือถ้าสมมุติว่าเรามีไอ้พวกปืนอะไรที่ยิงไฟออกไปได้นะ แล้วไปยิงโดนถูกศัตรูเนี่ย นะ แล้วศัตรูติดไฟอยู่เงี้ยนะ
นะฮะ
ไอ้ขีดที่เพิ่มอะของไอ้ปืนเนี้ยก็จะเพิ่มด้วยเหมือนกันนะ แต่เพิ่มทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะ คือเราต้องยิงแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะเต็มนะ หรือถ้าเกิดไม่อยากทำก็เผาไปเลยนะ
ใช่แล
โอเค
ะก็ปืนนี้แนะนำให้ไปเล่นในด่านพวก payload นะครับ พวก payload แล้ว
ครับ
ก็อาจ จะเข้าไปใช้ในไอดอลก็ได้นะ แต่แนะนำว่าไม่อยากให้ใช้ในเซิร์ฟพวก
ใช่
Critical หรือว่าเล่นธรรมดาเพราะว่า พวก capture กระเป๋าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะแบบมันจะอยู่กระจายออกกันเป็นกลุ่ม เอ้ยกระจายออกกันนี่ไม่ใช่กลุ่มอ่ะเออ
อืม อืมอืม
ก็จะเผายาก
ใช่
กว่าเราจะมายืนเล่นท่ากว่าอะไรก็ตาย
ครับ
นะแนะนำว่าให้เล่น payload นี่ payload ก็ payload นี่เป็นด่านรถไฟใช่ไหมแบบ
เข็นรถไฟอ่ะใช่
พ วกแม่งกำลังแบบ เข็นรถไฟมาก็ นะเผาใครก็ได้หนึ่งคนทำให้ไอเนี่ยเต็ม แล้วพอเต็มแล้วก็เล่นท่าแล้วก็ไปเผาข้างหลังนะ
ใช่
ก็ใช้ได้เลยไอดอลนี่ก็ไม่ต้องถามว่าทำไงนะเล่นไปตามอายถากรรมเนี่ยมันก็ต่ำมันก็เต็มเอง
โอเคก็ไอคุณสมบัติของไอ้ปืนนี่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถเพิ่มเลือดให้เราได้นะ หลังจากไอ้หลอดเมื่อกี้เราเต็มนะ แล้วพอเรากดเล่นท่ามา คุณลองยิงมา สักนิดนึงก็ยังดี อ่ะยิงมา สักหน่อย สักหน่อย เดี๋ยวผมบอกเอง หยุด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 โอเค โอเค
<laughs>
เอาใหม่อ่ะ เดี๋ยวผมจะเผาอย่างนี้นะ อ่ะ สมมติผมปล่อยไว้อย่างนี้ นะ มันก็จะเพิ่มเหมือนกันนะครับ เห็นได้ อ่ะ ผมเผาอีก
โอ้ยโอ้ย
เผาอีก มันก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เต็มเรียบร้อย
ยิ่งเราเผารัวมากเท่าไหร่ไอ้หลอดนี่ก็จะเต็มเร็วเท่านั้นนะฮะ
ครับ ไหนลองยิงมาอีกสักนิดนึงดิสักนิดนึงก็ยังดี อ่ะยิงมาโอ้โอเคโอเค
<laughs>
อ่ะ อันนี้ผมหลอดเลือดผมเป็นสีแดงเลยนะเลือดเหลือ71นะอ่ะพอผมกดเล่นท่าปุ๊บ เต็ม นะ
อ๋อ
175เต็มพอดีเลย
เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวรองเท้าแก้ว
นะ แล้วก็ไปเผาพวก นะแม่งตายหมดเลยนะครับ โอเค ก็ หมดแล้วกับ ปืนนี้นะครับ
ใช่ใช่
ไหนขอชื่อปืนอีกสักรอบสิฮะ
อะไรนะ โปร โปรชินโปร อะไรวะ Phlogistinator
เออใช่ โอเค ก็ขอจบกับการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็ใครชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็ dislike นะครับก็อยากดูต่อก็
นะแล้วก็ติดตามพวกเราได้ทาง
ติดตาม
Facebook ที่อยู่ตรงในคลิปนี้ได้เลยนะ
ครับ
แล้วก็ Twitter พวกเรา
ครับ
นะครับ
โอเคครับก็
ใครชอบกดไลค์มีประโยชน์กดไลค์ใครไม่ชอบมึง dislike แล้วกด Alternate F4 ไป นะ
บ๊ายบาย
ไอ้เหี้ยโคตรหล่อเลยวันนี้